กล้องแพนมาสิครับเพื่อนสมาชิกของผมอยู่เต็มไปหมด
ท่านประธานคะดิฉันยังไม่กล่าวอ้างชื่อเลยนะคะ
แล้วแพนไปฝั่งนั้นสิครับ
เดี๋ยวครับขอบคุณครับ
แต่ผมก็ไม่ติดใจนะครับ
ครับขอบคุณ
ถ้ามีการนับและสภาล่มพวกเราก็กลับบ้าน
ได้นะครับขอบคุณคุณมานิตครับ
แต่คนที่สูญเสียนี่คือ
ครับ
พี่น้องประชาชนนะครับ
นะครับ
ครับมีผู้แสดงตนเพียง96ท่านผมถือว่า
ข้อ 5 ครับผิด ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
เป็น98คนครับถือว่าองค์ประชุม
ท่านประธาน
ขณะนี้ไม่ครบผมขออนุญาตปิดการประชุมครับ
เพื่อบันทึกไว้นะครับ พรรคพวกผมภูมิใจไทย
เมื่อวานนี้อาจจะถือว่าเป็นศึกแรกระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องคุยกันถึงการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญมาแก้ปัญหาราคากุ้งตกต่ำรวมถึงปัญหาพืชผลทางการเกษตรอื่นๆปรากฏว่าสสของพรรคก้าวไกลบอกขอนับองค์ประชุมหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นการแก้เกมเป็นการเอาคืนหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก้าวไกลพยายามจะขอให้เลื่อนญัตติการพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะให้ทำประชามติส่งไปที่คณะรัฐมนตรีแต่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่ยอมพรรคก้าวไกลพอมาเห็นเรื่องนี้ปุ๊บเมื่อวานนี้ไม่ยอมให้เลื่อนใช่ไหมพอถึงเวลาคุยกันจริงๆปรากฏว่าสสอยู่น้อยก็เลยลุกขึ้นมาขอให้นับองค์ประชุมแล้วก็ล่มไปนะครับตกลงที่มาที่ไปเบื้องหลังของเรื่องนี้คืออะไรสรุปแล้วเราต้องโทษใครที่ทำให้สภาล่มนะครับวันนี้คุยกันทั้งสองฝ่ายนะครับช่วงแรกจะคุยกับคุณปิยรัฐจงเทพสสกรุงเทพมหานครจากพรรคก้าวไกลก่อนนะครับสวัสดีครับคุณโตโต้ครับ
สวัสดีครับคุณวราวิทย์ครับ
และเดี๋ยวช่วงเบรก2เนี่ยจะคุยกับตัวแทนของสสพรรคเพื่อไทยคุณครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์นะครับก็จะได้ฟังมุมของเพื่อไทยด้วยเอาคุณโตโต้
ครับ
ป่วนสภาเขาหรือเปล่าไปได้วิชาแตกฉานการเป็นฝ่ายค้านมาจากพรรคเพื่อไทยเขาใช่ไหมนี่เราเป็นสสสมัยแรกนะครับ
คืออย่างนี้ครับคุณวราวิทย์ผมขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าเรื่องนี้จริงๆเราต้องการที่จะรักษามาตรฐานการทำงานของผู้แทนราษฎรที่ประชาชนมอบอำนาจให้เรามาเป็นตัวแทนของพวกเขาที่จะเข้ามานั่งอยู่ในสภาทรงเกียรติแห่งนี้หลายครั้งเราถูกท้วงติงเรื่องไม่ให้เกียรติสภาการแต่งตัวก็มีพรรคพวกในสภามักท้วงติงเราแต่พอการให้เกียรติสภาเรามองว่าคือการที่ทุกคนมานั่งพร้อมใจกันประชุมถกเถียงแถลงฟังนโยบายของเพื่อนสมาชิกด้วยกันเพื่อแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนฉะนั้นเราเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยพอตกเที่ยงตกบ่ายของวันพฤหัสเนี่ยสังเกตว่าที่ประชุมหลงเหลงแทบจะไม่มีผู้แทนราษฎรนั่งอย่างครบถ้วนตามองค์ประชุมตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ
เราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
ทีไม่ผูกไทยเนี่ยแหมจุกจิกกันจัง
ผมก็ยังบอกอย่างนั้นแหละครับว่าบางเรื่องเนี่ยวัน
แต่ไอทีไม่อยู่ประชุมเนี่ยทำไมไม่เห็นความสำคัญใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยล้วนจากมาภาษีประชาชนที่เรา หาเสียงเราบอกเราจะทำงานเต็มที่เราปฏิญาณตนเข้ารับหน้าที่เราก็บอกจะทำหน้าที่สุจริตเต็มตรงไปตรงมาพอเอาเข้าจริงแล้วเราทำแบบนี้ผมเชื่อว่าประชาชนทางบ้านมองก็คงจะรู้ว่าองค์ประชุมไม่ครบแต่ทำไมถึงประชุมกันต่อเราก็เลยไม่สบายใจครับ
เอางี้ไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยเมื่อวานนี้มันเป็นการคุยกันเรื่องอะไรในสภาผู้แทนราษฎร
คือจริงๆมันมีหลายวาระฮะวาระต้นๆเนี่ยจะเป็นวาระเกี่ยวกับเรื่องการรับทราบรายงานของหน่วยงานราชการที่ใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนไปเสร็จแล้วก็เอานำมารายงานให้ฟังในปีนี้นะครับ จบเมื่อวานนี้คือหน่วยงานของกสทช.ครับพอจบของกสทช.ปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่วาระค้างพิจารณานะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเราก็ค้างมาตั้งแต่วันพุธแล้วว่าจะต้องเอามาพิจารณาเรื่อง ยติเสนอ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเกษตรเรื่องกุ้งเรื่องปลาเรื่องผักเรื่อง ราคายางนะครับ จริงๆแล้วมันควรพูดตั้งแต่วันพุธแต่ด้วยวันพุธเนี่ยเราพิจารณาเรื่องต่างๆค้างไว้จนกระทั่งพอถึงยตินี้กลับมันมืดดึกดื่นแล้วอันนี้คือความเห็นของเพื่อนสมาชิกจากฝั่งพรรคเพื่อไทยนะครับเขาก็บอกว่าวันนี้3 ทุ่มกว่าแล้วขอเอายติที่ตั้งกรรมาธิการแก้ปัญหาชาวบ้านนี้ไปคุยกันวันพรุ่งนี้จะได้มีความพร้อมมากกว่านี้จะได้เตรียมตัวได้ดีกว่านี้เราก็โอเคเราก็ไม่ว่าอะไรนะครับทั้งที่เมื่อวานเราท้วงติงแต่เมื่อวานได้เลยว่าคุณบอกว่าสำคัญทำไมไม่คุยกันต่อให้มันจบล่ะ เราก็บอกไม่เป็นไรก็ไปพรุ่งนี้ก็ได้
คือมันต่อเนื่องมาจากคืนวันพุธ
คืนวันพุธ
ตอนนั้นเนี่ยจบกัน 2-3 ทุ่มแล้ว
2-3 ทุ่มแล้ว
ก็เลยจะเลื่อนเรื่องนี้ไปคุยวันพฤหัสบดีทีนี้เช้าวันพฤหัสเนี่ยมันก็จะต้องมีการรับทราบรายงานของกสทช.ก่อน
พฤหัสใช่ ก่อน ใช่
ถึงจะมาเข้าวาระนี้
ใช่ครับพอเป็นเรื่องของกสทช.เสร็จปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาเป็น 6-7 ชั่วโมงครับเพราะว่ามีผู้อภิปรายเยอะพอจบแล้วปุ๊บก็มาเข้าสู่วาระค้างพิจารณาก็เอาเรื่องเมื่อวานเข้ามากลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งคือเรื่องของการตั้งกรรมาธิการของเพื่อนสมาชิกจากฝากฝั่งรัฐบาลนะครับก็รวมประมาณ10 กว่าเรื่องที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับคือเรื่องสินค้าเกษตรเรื่องผักเรื่องปลาอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่นั่งฟังตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ 8:30 9 โมงจนมาถึง 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาก็เกือบจะ 4 โมงเย็นเมื่อวานขอโทษทีประมาณ 16 นาฬิกามั้งครับก็ผมก็เลยดูแล้วว่าโอ้แบบนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเรารอที่จะฟังการอภิปรายแล้วเราคิดว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคงจะเพียบพร้อมเพื่อที่จะฟังวาระสำคัญขนาดนี้สำหรับพี่น้องประชาชนนะผมก็ให้โอกาสนะให้โอกาสเพื่อนสมาชิกที่ผู้เสนอยติคนแรกพูดจบ
ครับ
ผมก็สังเกตเอ๊ะมันมีคนเข้ามาเพิ่มเติม
คนแรกคือคุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะสสฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐ
อรรถกร ใช่ครับใช่ ใช่ครับเขาก็พูดเรื่องกุ้ง
ครับ
ผมก็บอกว่าก็ผมก็อุตส่าห์ตั้งใจฟังว่าผมเป็นคนหนึ่งนะที่โดนคดีเรื่องกุ้งเนี่ยผมโดนจับที่สนามหลวงนะตอนที่พาชาวเกษตรกรมาจำหน่ายกุ้งผมโดนจับผมพร้อมฟังผมรับฟังแน่นอนผมก็เลยจะยกมือหารือกับท่านประธานถ้าใครได้ฟังวันนั้นผมบอกว่าท่านประธานครับผมขอหารือผมกำลังจะพูดไปถึงจังหวะที่ว่าผมขอให้ท่านประธานเชิญสมาชิกเข้ามาในห้องประชุมให้มันครบถ้วนองค์ประชุมได้ไหมครับเพราะผมมองแล้วเนี่ยโดยคละโดยสายตาเนี่ย ฝั่งก้าวไกลเต็มพรึบแต่พอมองไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแทบไม่เหลือเลยอาจจะประมาณสัก 40-50 ท่านเท่านั้นเองณจังหวะนั้นนะครับ ปรากฏว่า ท่านประธานตัดบทผมไปไม่ให้ผมพูดจบเพราะบอกว่านอกเรื่องวาระ ผมก็เลยขอใช้เอกสิทธิ์สสนับองค์ประชุม
คือตอนแรกคุณโตโต้ต้องการจะให้กดออด
กดออดเรียก
เรียกสมาชิกเข้ามาฟัง
เข้ามาฟัง
แต่พอท่านประธานบอกว่าเอ้ยอันนี้นอกเรื่องแล้ว
ใช่ฮะยังพันไม่ทันพูด
มัน ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะต้องคนฟังเท่าไหร่อะไรยังไง
ยังไม่ทันพูด
ทีนี้พอขอนับองค์ประชุมเนี่ยมันกลายเป็นญัตติมีผู้รับรอง
ยติครับมีผู้รับรอง
ท่านประธานจะอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ต้องผมถอนผมก็ไม่ถอนนะฮะที่เขาขอให้ผมถอนอย่างที่บอกครับก็ประมาณนี้
ก็เลยกลายเป็นว่า เกิดบรรยากาศที่สสทางฝ้าฝั่งรัฐบาลลุกขึ้นมาขอให้คุยให้จบเถอะพี่น้องประชาชนมันเดือดร้อน
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งมาใช้เกมนับองค์ประชุมณเวลานี้เลย
ครับ
ผมถามเป็นขั้นตอนก่อนคุณโตโต้คือ อย่างที่ ญัตตินี้ที่คุณอรรถกรลุกขึ้นมาพูดเนี่ยนะครับแล้วอีก10กว่าคนที่เตรียมจะอภิปรายใช่ไหมเขาก็เตรียมอภิปรายในญัตติเดียวกันคล้ายๆกัน
ครับ คล้ายๆกันหมวดหมู่เดียวกัน
ราคาสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ว่าปลายทางเนี่ยอย่างไรแล้วเมื่อวานเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นจะต้องโหวตเพื่อจะตั้งกรรมาธิการหรอกเพราะมันยังมีคนที่อภิปรายอีกเยอะ
ครับ
มันก็ต้องข้ามไปคุยเรื่องนี้กันต่อในสัปดาห์หน้าอยู่ดีใช่ไหม
ครับ
เนี่ยตรงนี้มันเป็นคำถามกับทางก้าวไกลไง
ครับ
ว่าก็ในเมื่อปลายทางมันไม่ได้ต้องโหวตอะไรอยู่แล้วเนี่ยคุณจะไป ทำให้สภาล่มในเวลานั้นทำไม
ครับคืออย่างนี้แบ่งเป็น2เรื่องนะครับคุณวรวิทย์ครับเรื่องแรกคือเราไม่รู้หรอกว่าวันนั้นจะทันโหวตไม่ทันโหวตเพราะอยู่ที่ผู้อภิปรายเลยบางคนอาจจะใช้เวลา2นาที5นาทีหรือจะไม่ขออภิปรายก็ได้ฉะนั้นถ้าเกิดเสร็จเร็วก็มีโอกาสที่จะรับหลักการโหวตรับหลักการและไม่รับหลักการก็ได้ในวันนั้นฉะนั้นสภาก็เลยบอกว่าการประชุมต่างๆมันควรจะครบองค์ประชุมนี่คือตามกฎหมายผมจึงบอกว่านี่คือเรื่องหลักเรื่องที่2คือ ต่อให้วันนี้ไม่ได้โหวตหรือวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้โหวตก็จริงแต่การใช้ดุลพินิจของเพื่อนสมาชิกก็ควรจะมานั่งฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ถูกนำเสนอในที่ประชุมนี้เพื่อที่จะใช้หลักการของตัวเองไปชี้นำในความคิดของตัวเองว่าเราจะโหวตอย่างไรต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนฉะนั้นจะมาบอกว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ก็ได้ไม่ใช่นะครับต้องอยู่เพื่อฟัง
เดี๋ยวค่อยรอมาโหวตสัปดาห์หน้าสมมติ
อ๋อไม่ได้นะครับถ้าอย่างนั้นคุณก็หมายความว่าคุณโหวตยังไงก็ได้โดยไม่ต้องฟังความเห็นอย่างนั้นเหรอฮะคุณจะโหวตยังไงก็ได้เขาบอกให้ซ้ายหันก็ซ้ายหันขวาหันก็สองหันไม่ได้ครับประชาชนเลือกคุณมาเป็นตัวแทนมานั่งฟังมาถกเถียงมาตั้งข้อสังเกต
ครับ
ในสิ่งที่เพื่อนสมาชิกเสนอในที่ประชุมสภาไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สำคัญหรอกครับทุกอย่างที่อยู่ในสภานั้นสำคัญหมดแล้วครับไม่งั้นไม่เอาเข้าสภาครับฉะนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทั้งบ้านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด
พอคุณโตโต้หันมองไปทางฝากฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลโอ้โหคนหลงเหลงมาก
ครับ ลงเหลงครับ
ก็เลยตัดสินใจขอให้ท่านประธานเนี่ยนับองค์ประชุม
นับองค์ประชุม
ก่อนจะขอนับองค์ประชุมได้ขอความเห็นจากผู้ใหญ่ในพรรคบ้างหรือยัง
คือก็คุยกับพี่ที่นั่งอยู่ข้างกันขออนุญาตเอ่ยนามพี่วิโรจน์นะครับพี่วิโรจน์ลักษณะอดิศรเนี่ยเป็นคนนั่งอยู่ด้านข้างผมได้มีประสบการณ์ผมก็เลยปรึกษาพี่วิโรจน์ว่าพี่วิโรจน์ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรื่องสำคัญที่เขาอ้างมาตลอดว่ามันสำคัญเนี่ยนะเขาจะต้องเข้ามาฟังประชุมกันใช่ไหมครับพี่วิโรจน์ว่าก็บางทีก็อยู่ห้องส่วนตัวบางทีก็อยู่ห้องอาหารบางทีก็เดินเตร่ๆอยู่ในสภานั่นแหละ
ก็ถามพี่วิโรจน์เขาในฐานะผู้มีประสบการณ์อยู่มาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับแต่โดยปกติเนี่ยช่วงเนี้ยมันไม่มีการประชุมกรรมาธิการเพราะยังไม่มีการตั้งกรรมาธิการสามัญเนี่ย ปกติก็ต้องนั่งอยู่ข้างในแล้วแหละ เพราะว่างั้นพี่วิโรจน์ผมขอหารือท่านประธานได้ไหมว่าอยากให้ท่านประธานกดออดเรียกเพราะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวาระสำคัญมาแล้ว ปรากฏว่าพี่วิโรจน์บอกเอาเลยผมก็ยกมือขึ้นหารือจังที่ก็ตามที่ผมเล่ามานะครับยังไม่ทันจะบอกว่าท่านประธานกดออดเลยประธานตัดบทผมก่อน
ครับ
ผมก็เลยงั้นขอเอกสิทธิ์สสเลยขอนับองค์ประชุม